ส่งงานครับ Accord Gen 9 2.0 นะครับ คันนี้จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล95 นะครับ คันนี้ท่อเดิมนะ เดิมทุกอย่างเลยนะครับ โชว์สติกเกอร์ใหม่อีก <laughs> มันน่ารัก ล้อ 18 นิ้วโรงงานนะฮะ เดิมทุกอย่างเลยนะ ก็ จัดให้ครบฮะ โอ้ยก่อนมานี่ สั่นเยอะกว่านี้อีกนะ ก็ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ 2.0 ปรับให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นแต่ 2.4 รอบเดิมโรงงานหมายถึงตอนที่เป็นเกียร์ P หรือ N นะฮะ 2.4 นั้นรอบสูงอยู่แล้ว แต่เวลาใส่เกียร์รอบ drop ลงนะฮะ มันก็เลยสั่น นะครับ ก็แต่ 2.0 เนี่ย ใส่เกียร์ P หรือ N เนี่ย รอบมันต่ำ นะฮะ เป็นตั้งแต่ Gen 8 แล้วนะครับ ก็ปรับให้หมด อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับ ก็สั่นน้อยลงนะฮะ แต่คันนี้ก็ตามสภาพนะ คือยางเล่นเครื่องก็ไปแล้ว พอมันแกว่งแกว่งยันก้นแล้ว นะครับ ก็คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล95 โอ้ แบตก็เสื่อมแล้วนะฮะ ถ้าพี่เจ้าของดูก็ เปลี่ยนเถอะฮะ <laughs> เมื่อกี้กับสตาร์ทไม่ขึ้น <laughs> โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band นะ ตัวตัดส่วนผสมนะครับ ไม่มีก็มโนนะล้วนๆเลยนะครับ โอเค ก็จูนสดจูนสนามจริงนะฮะ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ โอเค ไม่จูนเบิ้ลอยู่กับที่ไม่ได้แบบว่ามีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวแล้วก็ลง ไฟล์แล้วก็ให้ แล้วก็ออกไปวิ่งแป๊บแป๊บแป๊บนะครับ ต้องมีตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวบอกเลยสายเบนซินนะ ไม่เหมือนพวกดีเซลนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับ Gen 9 มีเรื่องลิ้นหรี่ด้วยนะครับ เครื่อง R20 นะครับ ลิ้นหรี่น่าเกลียดด้วยนะครับ แต่ยังสู้ FB 1.8 ไม่ได้ อันนั้นหนักกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูอัตราเร่งกันนะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ จะหาวแล้วครับ พอจะไปมีรถมา เว้อ อ่ะ ก็ พูดอะไรต่อดี <laughs> ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนสีผมใหม่แล้วครับ อยากได้สีเหลืองแล้ว อ่ะ ไป เปลี่ยนเกียร์นุ่มขึ้นด้วยนะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ 79 2.0 นะฮะ ลองดูว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะ หลังจูนแล้วก็ คันเร่งก็ยังใช้งานง่ายปกตินะครับ ผมไม่ใช่สายที่แบบว่าเคลียร์นิดนึงแล้วเชนเกียร์กระชากกระชากนะฮะ เพราะว่าผม จูนสไตล์รถใช้ในเมืองนะครับ เวลาขับคันคานก็ จะได้ขับได้ขับง่ายคุมคันเร่งได้ ไม่ต้องแตะแล้วตกใจนะฮะ โอเค แล้วก็ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบนะ แล้วก็หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 นะครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ service maintenance ไม่ได้รับฮะทำไม่เป็นนะครับ ผมมีทีมช่างอยู่เสรีไทยนะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ พิมพ์พีจูนเลยพีจูน ตรงๆก็ได้ หรือพีจูน remap Honda ก็ได้นะครับ เจอหมดเลยนะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ 79 2.0 นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์95 ล้อเดิมโรงงานท่อเดิมโรงงานนะครับปลดลิ้นหรี่ให้หมด แล้วก็ปลดแล้วก็แก้ตัวสั่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ